สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหนูไม่ใช่ลำไย เขาว่าลำไยไหทองคำหนูว่าลำยองไหทองแดงอะแม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะคะเอาช่วงเวลาแห่งความสุขความสนุกพร้อมแล้วค่ะใครอยากพบนะพี่แมงปอชลธิชาตัวจริงเสียงจริงบนเวทีนี้มาค่ะเก้าอี้ด้านหน้าเวทีตรงนี้มานั่งได้นะคะเราจะเตรียมให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสามารถมาจับจองแล้วก็นั่งกันได้เลยเพื่อมารอชมความสุขความสนุกความบันเทิงเชิญค่ะเชิญค่ะมานั่งกันได้แต่หากที่นั่งเต็มแล้วจะยืนตรงไหนก็ได้ อยากจะมานั่งในใจพิธีกรก็ได้เหมือนกันนะคะแต่หนูว่าใจแคบนิดนึงนะอาจจะนั่งลำบากนิดนึงเชิญค่ะเชิญค่ะมาเลยวันนี้ได้สนุกกันอย่างแน่นอนนะคะเพราะตอนนี้พี่แมงปอชลธิชาพร้อมอยู่ด้านหลังเวทีแล้วนะรอแล้วรอที่จะมาพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์กันแบบใกล้ชิดนะในระหว่างนี้ก็อยากจะรอเผื่อใครอยากจะมาที่นั่งยังว่างอยู่นะคะมาเลยค่ะมานั่งได้นะคะที่นั่งยังว่างอยู่ตรงนี้เราไม่ได้เก็บนะไม่ได้เก็บค่าเก้าอี้ไม่ได้เก็บค่าที่นั่งนะอันนี้เราจัดเตรียมค่ะเพื่อเป็นการเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเชิญเลยค่ะมานั่งกันได้จะได้มานั่งชมกันแบบสนุกสนุกเพลินๆหลากหลายซิงเกิลที่เรารู้จักนะโอ้ที่เราได้ยินกันมายาวนานวันนี้ได้ฟังกันแบบเต็มเต็มหูนะคะได้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนยังไงก็ขอเรียนเชิญได้เลยและเชื่อว่าด้านล่างตรงนี้น่าจะพร้อมกันแล้วนะที่จะได้พบกับพี่แมงปอชลธิชาตัวจริงเป็นๆบนเวทีแห่งนี้ดูขออนุญาตซาวเสียงนะพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ก่อนพร้อมไหมคะ มันดังเป็นหย่อมหย่อม ว่าตั้งไหนนี่มันดังเป็นหย่อมหย่อมอะเอาค่ะดูขอแบบพลังข้าวเหนียวอะ ขอพลังข้าวเหนียวนะแต่ไม่ได้ขอข้าวเหนียวแบบพูดออกมาแล้วไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าเอาอะ พร้อมไหมคะ น่ารักมาก very good thank you ประเทศนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แมงปอชลธิชา
สวัสดีจ้าคุณพี่พาเที่ยว คุณพี่พาเที่ยวเลี้ยวไปร้อน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Taweekit Supercenter จ้า บุรีรัมย์นะจ๊ะ Taweekit Supercenter บุรีรัมย์จ้า
รักแค่ตั้งสาวที่เป็นแดนเซอร์ มาได้ดูวงดนตรี ของพี่ที่น่า เธอ ชายนั้นไม่เคยเจอนุ่งสั้นแดนเซอร์ไปโหดเลส
ยกไหวยกไหวเฮ้ย
ชายเอ้ยสมชายเงียบหายทำไมไม่กลับบ้าน มาใจเลือกทางพ่อแม่พี่น้องเขาตามหาพี่ ถึงว่าไม่รักควรเราจึงหาเสียงร้องที่ช่องเจ็ดสี ออกทางหน้าจอทีวีสมชายเสียงดี คงมีคนชู สมชายแม่ชื่อสมศรี และมีพ่อชื่อสมควรประกาศด้วยดีเจจ้า บอกว่าให้กลับบ้าน ไปลงหากันด่วนชอบเต้นยั่วยวนที่ทำสวนทำนา สมชายเอ้ยสมชายที่ร้ายหายไปตั้งปีกว่า ตามตัวลุง ที่ซอยบุญหา พวกดนตรี รีบกลับมาหน่อยทหารรักว่าใจถึงเต็มที่ น้องเองก็คิดถึงพี่สมชายคนนี้รีบกลับบ้าน
วันนี้เราตามหาสมชายถึงบุรีรัมย์กันเลยนะฮะ
ไม่รู้เจอสมชายหรือเปล่านะ
เจอไหมเอ่ย โอ้โห มาไปกันต่อแล้วกันในช่วงแรกกันจากแมงปอชลธิชาจ้า เฮ้ย
ก็แม่เพลงเร็วมาแล้ววันนี้
ไม่แดงไม่ได้แล้วนะด้านหน้า อ้าว
ใจคนใจหายวิตายตายสมชายโดนอุ้ม ข่าวข่าวรู้ น้องกลมสับสนวุ่นวายต้องโทรไปทุกที ข่าวนี้ว่ายังไม่ตาย ข่าวหลวงตายวันนั้นสมชายหรือไม่
สมชายเปลี่ยนไปสมชายเปลี่ยนไป พี่สมชายเปลี่ยนไป
ลองตามอีกที คราวนี้ไปที่ช่อง
เจอไหม
เจออาจารย์สุเดช ก็บอกไม่เห็นไม่ใช่ หากอาจารย์เล่า ก็เล่าให้ฟังไม่ได้ คิดว่าดูไปแต่ที่ไหนได้น้องตกใจไว สมชายเปลี่ยนไป สมชายเปลี่ยนไป พี่สมชายเปลี่ยนไป สมชายเปลี่ยนแปลงถ้าดูไม่แน่ก็ว่าไม่ใช่สมชาย หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วยังละไม่ตัดทางออกเก ดูตาปากคิ้ว ดูสิวนั้นเป็นทันเท เป็นสาวรวยสวยเจ เลยทำจำน้องไม่ได้ สมชายเปลี่ยนไป สมชายเปลี่ยนไป พี่สมชายเปลี่ยนไป สมชายกลับมา ปัญหา ก็เลยกลายคลี หายไปเป็นปี ที่ไม่มีอันตรายแอบไปสัญญกรรม ให้หมอทำหน้าตาใส เจ๊เศรษฐีนี่ไง ถึงเป็นให้พาสมชายเปลี่ยนแปลงสมชายเปลี่ยนไป สมชายเปลี่ยนไป พี่สมชายเปลี่ยนไป
สมชายเปลี่ยนไปครับ
เป็นไงล่ะ
เสียงใครครับ
ประชันความสวยกัน
ฮะ
มาอีกหนึ่งคนครับ
หน่อยวันนี้
เสียงของลำไยเองค่ะ
เอาลำไย
หนูเป็นก็ได้
เหมือนจริงๆนะ
มีแต่คนก็เรียกหนูหนูเป็นให้ก็ได้ กับพี่แมงปอชลธิชาทุกคนขอเสียงกรี๊ดให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วพี่แมงปอวันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้พาใครมาบ้างคะ
มากับเน็ตไอดอลทั้งสองคนเลย
เน็ตไอดอล
นะคะหนิงตั้มซุปตา อาจจะแบบว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้างสำหรับน้องๆเด็กๆเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเยอะมากนะคะแล้วก็น้องเขาเป็นแชมป์ชุมทางดาวทอง
ค่ะ
ใช่ครับผม
วันนี้ก็เรียกว่าพากันยกทีมมาทักทาย
ยกทีมมาใช่ค่ะ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีตรงนี้
ใช่ค่ะ
อันไหน
อันนี้ยังแต่งตัวเรียบร้อยกันอยู่ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวอีกสักครู่
เรียบร้อยแล้ว ทำไมฮะ
ถอดเลยใช่ไหม
ทีละชิ้น
ถอดหมดเลยเหลือแต่จีสติง
ขอเริ่มถอดจากข้างในก่อนได้ไหมคะ
ถอดข้างในก่อน
ประทานโทษนะ
คะ
แม่ก็อ้วกไหม
อ่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตกล่าวสวัสดีนะคะเป็นแฟนที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะชาว Buriram นะจ๊ะ
ครับผม
นะคะแมงปอชลธิชาเนาะวันนี้ก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสมามอบเสียงเพลงด้านหน้าเวทีนะคะเมื่อสักครู่นี้จบไปตามหาสมชายและสมชายเปลี่ยนไป
สมชายเปลี่ยนไป
นะคะทราบว่าวันนี้มีแฟนคลับแมงปอมาเพียบเลย
เขาบอก
แล้ว
อ่าฮะ
มีคนที่แบบว่าเคยประกวดร้องเพลงพี่ด้วย
อู้
ใช้เพลงแมงปอด้วย
เขาเป็น ใช่เขาเป็น FC แล้วใช้เพลงที่แมงปอเพลงท้ารักอ่ะ
เป็น FC
อ่า
เอาไปประกวดเธอท้ารักหรือเปล่าวะฉันจำผิดหรือเปล่าแล้วดันได้ถ้วยรางวัลมาด้วยประเด็น
อ่า
เฮ้ย ท้ารักในเพลงนี้
เพลงเก่งเลย
ทำไมฮะ
เขามีตีลังกาด้วยนะ
ใช่ไหม
โอ้โห
จริงเหรอ
ใน MV อ่ะ
แล้วพี่แน่ใจเหรอว่าจะให้น้องเขาตีลังกา
อ่า ไม่รู้ไปไหนแล้วฮะ
แล้วเพลงแมงปอประกวดที่ไหน
ทำไมฮะ
ฮะ
ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ให้ดูเจ้าของเพลงใส่ประคำมาเลยวันนี้
ไป
ไม่ใช่ประคำฮะ
เอาเพลงเสียเลย
ไข่มุกเครื่องประดับ
ไข่มุกนะคะ
ไข่มุกนะ
อ่ะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ครับผม
ค่ะ
นะคะฟังเพลงกันต่อเลยแล้วกันนะคะเพลงนี้
อ่าฮะ
นักรบนิรนามนะคะ
ผลงานเพลงขวัญใจ LGBTQ เมื่อกี้เห็นมีคนซ้อมเต้นเพลงนี้อยู่นี่พี่สาวท่านนี้เลย
เอาขอเสียงแฟนคลับแมงปอหน่อยได้ไหมคะ
คุณพี่บอกดูแมงปอตั้งแต่2 ขวบ
ยังไง
เป็นไงนะท่าเป๊ะมาก
ไหนจ้าตรงไหนจ้า
นี่ นี่ขาคนสวยนี่
เดี๋ยวฉันเดินไปหา ถึงคงใจเขาทบไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่เคยกินหน้าเมือง
แมงปอดูปืน ดูปืนซะก่อน
โอ้โห
มาแล้ว
นักรบทั้งมันปล่อยสวรรค์จะตายหน้าแฟน ดูรถ ชาติสุดท้ายตายอย่างนิรันดร์
เกิดสงครามเขาแล้ว
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม ตำรวจทหารอสพยาเล่นกีฬาพาคนสนใจทุกอย่างสนามสงครามกับสนามโลก
หลบไม่ดี ยัง
ที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาติเขาและน้ำชาติสุสานโลกี
ยัง
ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากทุกนี้ถึงลุงศพนักรบเนียนา
ระวังนะแมงปอ วันนี้มาจุดสองห้อยเลยนะ
เอาละ
สองห้อยเลยนี่สี่ห้อยเลยนะ
อ้าว เพิ่มมาอีกคนนึงแล้วน่ะ
ลงมือคนนี้ก็ ไปไหน
ตีลังกาตีลังกาทำไมหนู
ลงไม่ดีลงไม่ดี
ตีลังกาทำไม
ว้าว
แล้วควรเก็บไข่ด้วยนะ ไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่เค หน้าปืนสนิทยิงปืนและความตาย เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จะหายปากแดงหัว
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนใน Live นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับงานเจ๊พาชิมนะจ๊ะ และมินิคอนเสิร์ตพี่แมงปอชลธิชานะจ๊ะ ที่ Taweekit Supercenter บุรีรัมย์นะจ๊ะ
สนามสงครามกับสนามโลกี ไปสงสัยชายเชื้อชาติเขาแดงลำพาดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากชูนี้ถึงลูกส่งนักรบนิรนาม
ระวังนะระวังตัวให้ดี
เป็นไง
ใส่เสื้อเกราะมาหรือยัง
อย่าบอกนะ ตอนจบได้กันกับคู่เนี้ย
และนี่คือนักรบนิรนามจากแมงปอชลธิชาครับ
ขอบคุณแดนเซอร์สวยๆด้วย
โอ้ ชอบแดนเซอร์สองคนนี้มาก
จากร้านไหนฮะ
จากร้านไหนคะ
ร้านไหนครับ ยำดาว
ยำดาว
ยำดาวยั่ว
ยั่วยำดาวยั่ว
ยั่ว โอ้
แซ่บซิ่ง
แซ็กซี่นะคะ
ยั่วจริงๆนะวันนี้
ดิฉันชอบปืนเขามากเลย
แสดงว่าเขา
ฮะ
ฮะ
เป็นคนละยำนะ
เฮ้ย
ไม่คนละยำคนละร้าน
อ๋อ สองร้าน
อ่ะร้านยำขายคนละยำกัน
คนละแบบกัน
โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
และยิงยังไงก็ไม่ตายนะ
นะฮะ ทำไมฮะ
ทำไมอะ
ฟองน้ำหนามากตรงนั้นนะ
แซวเขาโถ
ชอบมากชื่นชอบมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวมีอีกหลายเพลงเดี๋ยวมาเต้นกับเขาทุกเพลงเลยได้ไหมตัวเอง
ตามจริงแมงปอหน้าดิวกันไว้นะเผื่อไปงานหน้าเขาไปด้วย
ทำไม
แล้วก็คุณสองคนไว้ที่บ้าน
เอาเขามานี่แหละ
เอามาต่อ
โอ้โหเสียงโป่งดัง
เดี๋ยว
นะ
ใครเลี้ยงงูเห่าบนเวทีห่อโฟ่โฟ่โฟ่
ไหนวะ
อ๋อ ไม่ใช่งูเห่าค่ะ
ตัวอะไรนะ
อะไร
เสียงหอบดิฉันเองค่ะ
ออกแม่ปอ
โถ
ผมแมงปอ
ปีนี้ก็42แล้ว
42
42
42แล้วจ้ะ
เหมือน 42ไหมแม่
โอ้โห เหมือนไหมแม่
เหมือนไหมฮะ
เหมือนไหมแม่บอกเหมือน50
อะไรนะแม่
ไม่เหมือน
กว่า
ไม่เหมือน
แม่ อ๋อเหมือน30
เหมือน30
ขอบคุณมากนะคะก็42ลูกอีก 3 ลูก3 คน
ลูกอีก3 แล้ว อ้าวทำไม 1แล้วมันมา3เลยอะบอ
มีคนแรกเป็นผู้ชาย
คนแรกเป็นผู้ชาย
ไอ้ใจก็คือมีผู้ชายแล้วอยากได้ผู้หญิงสักคนเนาะ ก็
ยังไงต่อ
ทำภารกิจกับผัว
อ๋อซื้อกับข้าว
ต้องเอาทุกช็อตเลยไหม
เอาข้ามๆบ้างก็ได้
ท้องนะคะท้องปุ๊บก็ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกได้ผู้หญิงนะคะ
อ๋อได้ผู้หญิงมาอีกคนนึงก็โอเคเลย
ได้ผู้หญิงอีก2 คนค่ะ
แฝดเหรอ
เป็นแฟน
แสดงว่าน้องแฝดหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้โห
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งเป็นโปร
มายังไงก็ไม่รู้นะคะก็กลายเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วตอนนี้นะคนเล็กยังเพิ่งจะ1 ขวบ
1 ขวบแล้วโอ้โห1
ค่ะ
ขวบนี่ถือว่าไม่ไหวนะเพราะแม่ปอกลับมาสวยไวมาก
ทำไมฮะ สวยไวมาก
ทำไม
นมใหญ่ขึ้นไหมฮะแม่
อ๋อ
ใหญ่แน่
นมใหญ่นะคะ
ใหญ่นะ
ทำมาค่ะทำมา
แมงปอไม่ได้ทำนมนะคะ
ฮะ
หมอทำให้
อ๋อใช่หมอ
แม่เคยเห็นลานมันเลย
ใหญ่นะฮะ
เหม็นมากแม่
พูดถึงนม เอาล่ะฟังเพลงต่อเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มายาวๆรำวงนี้
พาไปเที่ยวอเมริกากันบ้างคุณแม่จ๋า
อุ้ย ชอบเต้นทางนั้นอ่ะ ดูสิค่ะ คนดังเหรอ โชว์เสียงหน่อยสิ รถเดือดจนน้อยเพื่อมาจนมีเดินมา ดูแซ่ทางสง่าถูกใจต้องตาสาวไทยสีน้ำตาลลาลาลีเฮ้ยโอจะลาเฮ้ยโอจะลา จะลาจะลาจะลาจันดี อาจจะลาจะลาจะลาจันดี หล่อดีมีแฟนหรือ ยัง
คนไหนอ่ะโซโซ
ทุกคนเลย
เหมาเลย
สูงดอกนิ้วขาวในตาน้องขาวเยอะเอาไหมสาวให้ไปเจอ เนื้อทอดเคยเคียงข้าง ขี่รถเที่ยวอันก็ จะละจะละจะละจันดี จะละจะละจะละจันดี หน้าตีน่ารัก
หน้าตีแล้วเลย
เชิบเชิบ
ใจฉันทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยาก ใจ มีแต่นั่งกินนอนกินแต่ยังได้บินไปอเมริกา
โอ้โห ไป Buriram ก่อนได้ไหม ไปสักไกลเชียว
ตอนที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวถึงใจถึงไฟ ก็ได้แต่มองว่าไม่มีค่า ลามาลานี้เฮ้ยโอจะลาเฮ้ยโอจะลา จะลาจะลาจะลาจันดี อาจะลาจะลาจะลาจันดี คืนนี้โอเค
เมื่อกี้คุณแม่ยกนิ้วไหนนะฮะ
อะไรนะคะ
คุณแม่ยกนิ้วไหนมองไม่ทัน
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้
อ๋อ ใจหายแวบเลย
มีแต่ไทยใจฉันทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนใจ
ถ่ายรูปไหมคะลูกตรงนี้ได้นะคะ
มีแต่นั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา เป็นไงเรามหาเทพปุยช่ายโบกมือ
โบกมือ
จอนนี่ ฉันสั่งปักใจไปต่อ ใจคอยจ้อง ได้มองไม่มีค่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุก
ลา ลา
ไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะมาฟังเพลงเพลินๆนะตอนนี้นะคะอยู่กับแมนเจ๊พาชิมนะจ๊ะและในช่วงมินิคอนเสิร์ตของพี่แมงปอชลธิชาค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ทวีกิจบุรีรัมย์นะคะ วันนี้งานวันที่4แล้วจ้าแล้วก็มีพี่แมงปอชลธิชานะมาสร้างความบันเทิงให้กับเราในวันนี้นะจ๊ะ
เหมือนถ่ายบัตรเลยเนาะ ยืนเรียบร้อยมาก
ลงไปถ่ายข้างล่างก็ได้นะคะ
อุ้ย โอ้โห
ลงไปแบบชิดใกล้นะคะ
ใกล้ชิดมาก กอดไปเลยเนาะ
กอดได้กอดได้
สวัสดีจ้าพี่จุฑามาจ้าหนูอ่านถูกไหมนี่พี่จุฑามาตอนนี้เราอยู่กันที่ทวีกิจบุรีรัมย์จ้ะ
ขอบพระคุณนะคะสาวนครชัยศรีและกันนี้นะครับของเรา
ศูนย์การค้าทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดบุรีรัมย์นะจ๊ะ
ยอดฮิตจากแมงปอชลธิชา
เออ
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรี
ชัยศรีอาสาวนครชัยศรีว่าไงจ๊ะ
บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องหมาเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี
เออ
ฉันเป็นแต่ตอนไก่โหแบบกระตุ้นลูกนกเก็บโซ่คนดี
มา สิพี่
ไงคะ
มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่
มาเดินเที่ยวชอจะเลี้ยงสมโอ ทองดี
คุณแม่เราไม่ฉาชีพด้วยนะ
เจอ
มาชิมส้มโอหวานแล้วแสนก็คือสาวนครชัยศรีข้าวปลาพอหากินของน้ำยาแต่ทองเงินทองไม่เคยมี
นครชัยศรี
ทำมาหันหน้าพอบังแล้วฟังคนเรานี้ได้มาเดินในเที่ยวที่
มาสิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่
มาเดินเที่ยวชอจะเลี้ยงส้มโอ ทองดี มีลูกแฝดเหมือนกันด้วย
จริงเหรอ โอ้โห
อันนะฉันเล่นดาจาแป้งเธอไม่เคยเห็นไกลไกลไกลวี ฉันก็เพราะคนบางกอกพูดจาลองจะไม่กลอกเสียงฉันเรื่องเปียกตกใจคนบางกอกสิกองยอฉันสิดี
อย่า เลยพี่
สีคอยละพี่ ขึ้นมาคุยโม ยน้องโต ทองดี
และนี่คือลีลาจากแมงปอชลธิชา สาวนครชัยศรีจังหวัดตะลุง เสียงอะไรอ่ะออดแอดออดแอดกระดูกกระดูก
กระดูกล้างนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวก็หักคอไอ้เท่งซะนี่เฮ้ย
แต่เราลงมาข้างล่างไม่มีไฟส่องด้วยเขามองเห็นดิฉันหรือเปล่าคะเนี่ย
เห็นแบบชัดๆเลยสวยมากวันนี้
ขออนุญาตจับมือคุณพี่ได้ไหมคะ
ถึงขนาดขอจับมือคนดู
เป็น
เป็นเกียรติ
มาชิมส้มโอหวาน สาวนครชัยศรี ข้าวกันพอหากินก็พักยากันลงเงินทองไม่ค่อยมี ทำมาหาผู้บังต้องมาเลย ดาราและเทพี มา มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงสโม ทองดี อันนาฉันนานจะไปไม่ค่อยเห็นไกลไกลไกลวี ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาลงใจออกทีวี เสียงฉันเหมือนปีศาจคนบางกอกชิงโยฉันเสียดี
สาวนครชัยศรีครับโอ้โห ขอบคุณแม่ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณกับพี่เอกมากๆร่วมถ่ายรูปกับแมงปอชลธิชาก็ได้
ฮะ
ไปเอาอาหารเลยไหม
เดินไปนู่นเลยเหรอ
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนนี้ตายไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนนี้ตาย
โอ้ย
คนนี้ ดูน่า จะมองซ้ายมองขวาจะมองหน้าตรงหลังจะพูดจา ดี มีเสน่ห์รูปหล่อขี้เหร่ก็ถูกสเปคฉัน ไม่ต้องรู้หรอกก็รู้อย่างรวดแล้วฉันก็เลยอยู่แล้ว ก็แปลกเสียจังแปลกสียิ่ง แม่มันแปลกจริงๆชอบคนนี้ตายไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง
ชอบคนนี้ตาย
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนนี้ตาย
ลำไยฝากไว้ลำไย
อยากกระซิบกระซิบเป็นแฟนอีกสักครั้ง ก็บอกให้ใครอยากคอยรับใช้อยากจะไปเป็นแม่ของฉันนั่งรอฉันฉันก็ยอมทุกเธอยอมสิ เพราะฉันชอบจริงๆชอบคนนี้ตาย
หยุดลีลา สายไว้ ยังเหลือหลายเพลงนะแมงปอ
ค่อยๆเต้น ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง
ชอบคนนี้
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตา
พื้นที่สีน้ำตาลบริเวณกว้าง
คนสวยเนาะ
ฉันใจดีอยากกระซิบกระซีเป็นแฟนพี่สักครั้งหากที่เธอตัวใจว่าฉันไปสักคน
จะยังบอกน้องกบ
ก็บอกให้รู้ให้ฟังอยากจะคอยรับใช้อยากจะไปเป็นแม่ของ
ฉันรัก
นอนช้อนแล้วฉันก็ยอมทุกอย่าง
ยอมทุกสิ่ง
ยังไง แล้วฉันชอบจริงๆชอบคนมีตา ไม่รู้เป็นยังไง
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตัง
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตา
ชอบคนมีตัง
ไม่แล้วมัน